ดาราดวงที่ 6 ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 12 ได้เลือกรับราชการในเหล่าทหารปืนใหญ่ จากนั้นเข้าเรียนหลักสูตรชั้นนายพันณประเทศสหรัฐอเมริกา ท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต และปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขารัฐประศาสนศาสตร์ ท่านได้ดำรงตำแหน่งสำคัญ อาทิ ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก และเป็นพลเอกในตำแหน่ง หัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชา ท่านได้รับการยอมรับทั้งจากภายในกองทัพบกและสังคมทั่วไป อาทิ เป็นนักวิจัยดีเด่นของกองทัพบก เป็นกรรมการมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร เป็นนายกสโมสรไลออนกรุงเทพสุพรรณหงส์ภาค 3104 เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการต่างๆของวุฒิสภา และเป็นอาจารย์พิเศษในสถาบันการศึกษาต่างๆ ทั้งในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ผลงานสำคัญที่ได้รับการยอมรับคือ เป็นผู้รับผิดชอบแก้ไขปัญหาอุทกภัยในปี 2554 โดยสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหา และบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยอย่างได้ผล จนได้รับพระราชทานเหรียญที่ระลึกจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ มุ่งมั่นทำงานเพื่อส่วนรวม ส่งผลให้ท่านได้รับรางวัลต่างๆมากมาย อาทิ รางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งปี รางวัลศิษย์เก่าเกียรติภูมิ โรงเรียนเบญจมราชูทิศ รางวัลระฆังทอง รางวัลนักบริหารดีเด่นแห่งปี รางวัลพระกินรี คนดี คิดดี สังคมดี และรางวัลคนดีสังคมไทย